มาล่าทองคำธรรมชาตินะครับซึ่งหน้าลำธารจุดเนี้ยเราเคยมาแล้วเมื่อ อี พี ที่สามสิบสามนะแล้วก็ได้ทองคำธรรมชาติไปตอนนั้นก็สอนเทคนิคอย่างหนึ่งเลยนะเทคนิค นะครับถ้าเหมือนเวลาท่านไปขุดงานโบราณเหมือนกันนะครับ ถ้าท่านไปขุดงานโบราณแล้วท่านเจอแกว่งไปเนี่ย มีเสียงสัญญาณขึ้นนะขุดไปยังไงก็ไม่เจอให้ท่านทำก็เป็นเทคนิคดีๆอย่างหนึ่ง ที่ หลายคนไม่ทราบนะเนี่ย โอ้ อืม เจอแล้วครับโอ้โห หืม เฮ้ยเจอทองแล้วครับผม
แม่นอยู่บ่
แมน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  ใช่จริงด้วยครับ
อีหลีติ
เออ สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Underground Hunter นักล่าใต้พิภพพบกับผมเช่นเคยครับเบลปีนัท อี พี นี้นะครับเราก็พาท่านมาล่าทองคำธรรมชาตินะครับซึ่งหน้าลำธารจุดเนี้ยเราเคยมาแล้วเมื่อ อี พี ที่สามสิบสามนะแล้วก็ได้ทองคำธรรมชาติไปตอนนั้นก็ใช้การร่อนนะครับร่อนใช้ เรียงนะครับหรือบ้างนะครับที่คนอีสานเรียกบ้างนะ
หลายเลยไม่เต็มบ้างนี่
เลิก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 
เอามือหอบหอบเอา ไปห้อนนี่ดิ เออมันสิเที่ยงเนาะ เบี้ย
เดี๋ยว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 
มันจะเห็นอยู่บ่ได้เลย
จับคู่กันถือว่าเบล
นี่แหละ อ๋อเนี่ยเนี่ย อือหือทองนะครับทองโอ้โห
มันเจียวจะ ที่หาโล
โอ้คืออะไร
เออเรื่อง
ครับผลงานที่เราได้วันนี้นะครับก็มีนี่ครับเดี๋ยวจะซูมกล้องให้ดูนะครับ
เห็น
นี่ก็เป็นผลงานของเราในวันนี้นะครับนี่เป็นยังไงบ้าง ก็ร่อนในลำธารแห่งนี้แต่ว่าวันนี้เรา กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับเราใช้ Q หกสิบ ว้าว นะครับวันนี้ในการหาทองคำธรรมชาติ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าโอ้พอดีเลยเจออะไรเนี่ย นี่ นะครับอันนี้เป็นหิน หินขาวหินน้ำนมนะครับที่ แหล่งที่มีทองน่าจะมี นะ นะ หินขาวนะ แร่ควอตซ์ ก็จะมีเกาะตาม หินก้อนใหญ่ๆนะเดี๋ยวดู นะนี่จะเป็น หินขาวหินน้ำนม นะ สัญญาณบ่งบอกว่ามีแร่ทองคำธรรมชาติ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ ผมจะได้ทองคำธรรมชาติกลับไปหรือเปล่าไปครับไปลุ้นช่วยกันแต่ว่าก่อนไปล่าสมบัติวันนี้ก็ฝากท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปในครั้งหน้านะครับขอบคุณครับไปลุยกัน ที่เราใช้วันนี้นะจะเป็นโหมดทองหนึ่งนะ จะเป็นเสียงครางนะครับเสียงคราง ว่าโหมดนี้จะสามารถตัดแร่ได้ดีนะ หรือว่าพวกทรายดำพวกเนี้ยตามตำแหน่งที่มีทองมีทรายดำซึ่งเป็นตัวรบกวน กบสัญญาณทองนะถ้าเราเจอ สิ่งที่เป็นโลหะนะเสียงจะดังนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวไป หาทองกัน ใครดีหกสิบกว่านะ ครับชิ้นแรก เป็นอะไรเอ่ย ไม่ได้ถุงมือมาอีกแล้วลืม อือหือ เจอครับชิ้นแรก เป็น ปะกองอะ <laughs> กระป๋องกาแฟนะ แหม ถ้าทองชิ้นขนาดนี้นะ น่าจะหลายล้านเหมือนกันไปจุดต่อไปกันครับผม ไอดีสี่สิบกว่าๆนะ โอ้โห เจอช้างครับผมเจอช้าง ยำยำช้างน้อยอะ ยังใหม่ๆนะซองสวยงามนะครับ เพราะว่า เหตุที่ซองพวกนี้ดังก็คือมีส่วนผสม ของโลหะนะเนี่ยเดี๋ยวให้ดู นี่ครับดังเหมือนกัน นะแต่เครื่องจริงๆอ่ะสามารถตัดได้แต่ว่าเราไม่ตัดนะครับเพราะว่า งานพวกนี้งานทองหรืองานโบราณเนี่ย ทุกอย่างทุกค่าไอดีทุกเสียงดังที่เกิดขึ้นก็ อาจจะเป็นของมีค่าได้นะครับเราไม่ควรข้ามนะครับโอเคไปจุดต่อไปกัน ค่าดีไม่สูงนะสิบกว่าๆนะ โอ้ ไฟแช็กครับ <laughs> เป็นเหล็กหัวไฟแช็กนะ ว้า ละ เอาจริงนะครับตามบริเวณเนี้ยเราก็สามารถหาได้นะ แต่วันนี้จะเน้นในน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยว วันไหนอาจารย์ป้าป้ามาเนี่ยพามาลุยนะเอา GPZ เจ็ดพัน นะมาลุยเลย นะ เพราะว่าตอนนี้น่าจะมีหมดอะเพราะว่าตอนนั้นที่ร่อนก็ยังได้ทองนะครับ ที่ร่อนมันก็ต้องถ้ามันมีชิ้นเล็กแล้วมันก็ต้องมีชิ้นใหญ่นะ ฟังเสียงชิ้นใหญ่นะ อาจจะเป็นทองชิ้นใหญ่ครับ ฟังเสียง โอ้ โห ใหญ่จริงๆครับ ขยะนะเป็นฟอยล์ เนี่ย เหมือนที่ผมเกริ่นไว้นะว่าพวกนี้เป็นโลหะนะครับ เครื่องจับติดเหมือนกัน หิวนมมากินนมกัน <laughs> ไป สูงยังไงค่า ค่าสูงมากเลย เต็มเหยียดนะเก้าสิบเก้าเลยนะ ดังในหินก้อนนี้นะ เดี๋ยวลองทำ ground balance ดูก่อน ลองตัดแร่นะครับ นะฮะ ใช่ว่าเป็น เป็นแร่นะเพราะว่าเมื่อกี้มันดังแล้วเรา ทำการ ground balance ใส่ตรงก้อนหินนะฮะ ซึ่งเห็นได้ชัดเลยว่า เครื่องตัดไปแสดงว่าเป็นแร่นะไม่ใช่โลหะที่มีค่าอะไรนะเนี่ยไม่ดังละเห็นไหมเมื่อกี้ยังดังนะครับ เนี่ยเป็นสอนสอนเทคนิคอย่างหนึ่งเลยนะเทคนิค นะครับถ้าเหมือนเวลาท่านไปขุดงานโบราณเหมือนกันนะครับ ถ้าท่านไปขุดงานโบราณแล้วท่านเจอแกว่งไปเนี่ย มีเสียงสัญญาณขึ้นนะขุดไปยังไงก็ไม่เจอให้ท่านทำ ground balance ในหลุมนะครับ ถ้า เสียงนั้นหายไปแสดงว่าเป็นแร่นะนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆอย่างหนึ่ง ที่ หลายคนไม่ทราบนะเนี่ย หายเลยครับเมื่อกี้ยังดังชัดเจนนะ นี่เสียงหายไปแล้วนะทำ ground balance ทีเดียวโอเคครับ เป็นเทคนิคดีๆ ไปจุดต่อไปกัน ค่าสี่สิบกว่านะ โอ้โหอีกแล้วครับท่าน ซองกาแฟนะ ขยะจะค่อนข้างเยอะนิดนึงครับเพราะว่าตรง ลำธารสายเนี้ยจะไหลผ่านหลายหมู่บ้านนะมาจากทางเมืองเลย นะก็เป็นสายแร่ทองคำนะก็จะผ่านหลายหมู่บ้านก็จะมีขยะพอดีฝนตกก็อาจจะชะล้างมาตามน้ำนะก็เป็นเรื่องปกติที่เราต้องเจอขยะอยู่แล้ว อ่าแล้วก็บริเวณข้างๆเนี่ยบริเวณข้างๆจะเป็น เป็นไร่สวนของชาวบ้านนะมีสวนยางมีอะไรก็อาจจะมีขยะทิ้งลงมาบ้าง นะครับปะไปไป จุดต่อไปกัน จะได้ทองไหมเนาะเราวันนี้ <laughs> เจอแต่ขยะ เสียงแผ่วๆบางๆนะ เสียงเสียงแผ่วๆบางๆเงี้ยน่าสนใจนะ เพราะว่า อาจจะเป็นทองนะ ผมชิ้นไม่ใหญ่แล้ว อยู่ไหนเอ่ย มาลุ้นกันครับจะเป็นอะไร เรียกมีดมาแล้ว อุปกรณ์เราไม่ค่อยพร้อมเลยตอนนี้ <laughs> มันอยู่ใต้หินก้อนนี้นะ ต้องทำการเอาหินก้อนนี้ออก โอ้ โอ้โห เจอแล้วครับผม ตอปอ เป็นไม้ที่ ตอกตะปูไว้นะหัวท้ายเลย นะ เดี๋ยวเราก็จะเอา ทำลายมันก่อนทำลายตะปูก่อนเดี๋ยวมีคนมาเหยียบนะ โอ้โหหินไม่ใช่เบาๆนะก้อนนี้นะครับ โอ้โห เดี๋ยวผม ไปจุดต่อไปกันโอ้หมดแรงเลยหินก้อนเดียว เนี่ยถ้า ถ้าเป็นลักษณะที่เสียงเงี้ย เป็นชิ้นใหญ่ แต่ว่ารู้ว่าเป็นขยะหรือว่าเป็น เอ่อ ของมีค่านะ ต้องค่อยๆบรรจงเลยนะ เผื่อเป็นทองนะเดี๋ยวกลิ้งหนี <laughs> เช็คก่อน ค่อยๆครับปราณีต
ดินเหลืองนึกว่าทอง มันก่อนท้องมัน
ทองไม่น่าแตกนะ ค่อยๆครับ เบาๆครับปราณีตใจเย็นนะเออ ไม่ได้มีดมาเลยมาแทงมาแสะเลย ว้าย ชิ้นใหญ่นะ ใหญ่และลึก อืม เจอแล้วครับโอ้โห เหล็กเส้นนะ มาอยู่นี่อีกได้ไง โอ้โหอุตส่าห์ปานี่ขุดนะ โอ้โห เดี๋ยวดูกันมีทองไหมเท่านี้ เดี๋ยวเราอุตส่าห์ปานี่ค่อยๆใจเย็นนะโอ้ย โอเคครับไปจุดต่อไป เสียงค่อนข้างแผ่วเบานะ อาจจะเป็นชิ้น เล็กที่อยู่ตื้นนะหรืออาจจะเป็นชิ้นใหญ่ที่อยู่ลึก เอ่ออันนี้ ต้องค่อยๆนะค่อยๆ อู้เจอแล้วครับผม อืม
อิหยังโอ้
อันนี้เต็มที่ครับเต็มที่กับชีวิตครับ โอ้โหค่อยๆแซะค่อยๆแงะนะไม่เป็นของดีไม่ใช่โอเคครับไป เป็นฟ้าอะไรนะข้อหงฟ้านะ เสียงบางๆแล้วครับเหมือน จุดเมื่อกี้เลย ท่ากระโดดนะ อาจจะอยู่ลึก หรืออาจจะเป็นชิ้นเล็กเนี่ย เนี่ยต้องค่อยๆแตะไปดู ไม่กล้าขุดแรงนะเพราะว่าอาจจะเป็น ชิ้นเล็กที่อยู่ตื้นหรืออาจจะเป็นชิ้นใหญ่ที่อยู่ลึกแต่ถ้าเราจับพินพอยต์จับติดแล้วก็ก็เป็นชิ้นเล็กที่อยู่ตื้นนะ เศษตะปูหรือเปล่า อ่ะ หืม หืม เฮ้ยเจอทองแล้วครับผม
แม่นอยู่บ่
แมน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  ใช่จริงด้วยครับ
อีหลีติ
เออ ใส่กล้องหน่อยใส่กล้อง น่าจะเป็นทองครับดูแล้ว
อีหลีบ่
อืม ใช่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 
อุ้ย
ทองครับทองครับ
แม่นอยู่หวะ
แมนแมนแมน
แหล
ใส่กล้องเลย มันขึ้นมาอยู่แถวนี้นะ มันอาจจะพังลงมาจากข้างบนนะครับ ปอกเล็กๆครับปอกเล็กๆอืม
อ๋ออีหลีติ อ๋อคือก่อนใหญ่
เนี่ย เจอแล้วครับหนึ่งชิ้นวันนี้
โอ้โอ้สั่นสั่น
โอ้ตะกล้องตะกล้องมือสั่นครับตะกล้องดีใจ <laughs> เห็นไหมลองซูมดูดิซูมเข้าไป ได้แล้วครับหนึ่งชิ้นวันนี้
โอ้ยอีหลีติเดียว
ตะกล้องตื่นเต้นนะเนี่ยได้แล้ว
แม่นอยู่บ่
เออใช่ทองเลยเนี่ย
ลองกดเบิ่งดู
ทองแล้วครับทองแน่นอน
เสียงก็สิขึ้นมาอยู่สูงแท้
อาจจะพังลงมานะครับเพราะว่า สายแร่ทองมันมีตลอดมันอาจจะมี
เด้บ่แม่นก้อนหินบ่
บัวทองเลยเนี่ย เนี่ยเครื่องจับติดนะ เนี่ย
เออของปลอมติสัว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ของแท้แน่นอน
ของปลอมมันติดบ่จับติดบ่
ติดทองทองปลอมมาติด
นั่น
เนี่ยทองแน่นอนชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
จี้บ่ จี้มันบ่หรือหยัง
มาดู <laughs> ได้แล้วครับวันนี้ <laughs> ตะกล้องมือสั่นแล้วตะกล้องดีใจโอเคครับผมไป
อุ้ย
จุดใหม่กันครับผมเออ
อีหลีติ โอ้ยมื้ออื่นเอาไปร้านทองนะ
ได้แล้วครับหนึ่งชิ้นวันนี้
นี่ล่ะ
ไป เก็บ
คือขี้แห่แท้
ไม่ใช่ทองให้ชัดแต่เนี่ย
อีหยังคัน ดำๆเขียวๆเหลือๆอีหยังอะนะ
มันจะเป็นหินนะ น่าจะเป็นมันกินอยู่ในหินนะคาดว่า นะเนี่ย
เดี๋ยว
เห็นไหม
เห็นอยู่
เนี่ยมันกินเข้าไปในหินนะ ซูมดูดิซูมภาพดู
อันนี้บ่
อืม
อืม ตาบ่เคยเห็นก้อนใหญ่ปานนี้ค่ะ
อ่ะพอ เดี๋ยวเราไปหาก้อนใหญ่กันครับอันนี้ก้อนเล็กละเจอละ <laughs> ไป โอเคนะครับวันนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับนี่ผลงานที่เราได้เนี่ย หนึ่งชิ้นถ้วนนะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพตาชั่งให้ดูด้วยว่า เรากลับไปเราจะชั่งได้ กี่กรัมนะครับทองเม็ดนี้นะเนี่ย สวยงามครับผม ดูแล้วเป็นเม็ดทองคำนะครับทองคำธรรมชาติ เนี่ย เดี๋ยวฝากฝากตะกล้องถือไว้ก่อนเดี๋ยวกลัวร่วงน้ำนะ <laughs> ฝากตะกล้องไว้ก่อนนะ เนี่ย โอเคครับ หากท่านสนใจสั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะนะครับสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคราวหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี หน้าผมจะพาท่านไปล่าสมบัติที่ไหนนะครับ อี พี นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม